อย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวครับสำหรับวันนี้มีฟุตบอลมาฝากสองคู่ครับแต่ต้องบอกว่าในค่ำคืนที่ผ่านมาเราเต็มกระบุงกันไปสำหรับในโกดังฟุตบอลครับต้องบอกว่าโอ้โหสุดมันจริงๆสำหรับเมื่อคืนวันนี้ครับต้องบอกว่าเราจะไปกันที่ศึกฟุตบอลคาราบาวครับครับคู่ระหว่างในทางด้านของสเปอร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสเปอร์เนี่ยครับจัดอยู่ในอันดับสิบของพรีเมียร์ลีกครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอันดับที่สิบสามครับแรกก็ต้องบอกได้เลยว่าผลงานในการเคยเจอกันมาของคู่นี้ครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบสี่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายให้กับสเปอร์ไป สามประตูต่อศูนย์ครับในนัดนั้นแมนยูโดนใบแดงหนึ่งคนด้วยครับแรกก็ต้องบอกได้เลยว่าสำหรับฟอร์มของสเปอร์นะครับฟอร์มสเปอร์ครับขยับขึ้นมาดีขึ้นครับนะฮะหลังจากที่ชนะในทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันไป ห้า ประตูต่อศูนย์ครับก็ต้องบอกว่าสุดมันกันเลยทีเดียวสำหรับวันนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ชนะในทางด้านของแมนซีครับต้องบอกว่าพลิกกลับมาชนะได้ก็ถือว่าฟอร์มสุดยอดกันเลยทีเดียวสเปอร์เนี่ยนะครับต้องบอกได้เลยครับว่าวันนี้ครับถ้าเกิดว่าแผงหลังครับนะฮะไม่ต้านทานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ดีก็อาจจะโดนได้หรือแมนยูเนี่ยนะครับถ้าหลังเผลอเมื่อไหร่ก็อาจจะโดนในทางด้านของสเปอร์ได้ครับก่อนเกมยังมองว่าสูสีแต่จะเอ็นเอ็นไปในทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสักหน่อยครับคู่นี้ครับถ้าไม่แตะเพดานบนครับผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็น่าจะเฉือนเอาชนะในทางด้านของสเปอร์ไปได้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยึดใจและก็ตัดใจไปเชียร์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นดีครับและต้องบอกได้เลยว่าเวลาตีสามครับเราจะไปในทางด้านของศึกฟุตบอลโคปาอิตาเลียคัพครับคู่นี้ครับต้องบอกได้เลยครับสำหรับในทางด้านของอินเตอร์มิลานครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนในทางด้านของอุดิเนเซ่ครับต้องบอกว่าผลงานในการเคยเจอกันมานับย้อนกลับไปวันที่เก้าเดือนสี่ปีสองพันยี่สิบสี่ครับอุดิเนี่ยพ่ายให้กับในทางด้านของอินเตอร์มิลานไป สองประตูต่อหนึ่งครับแต่วันนัดนั้นครับต้องบอกได้เลยครับว่าสุดมันจริงๆและก็วันที่ยี่สิบแปดเดือนเก้าปีสองพันยี่สิบสี่ครับอุดิครับก็พ่ายให้กับในทางด้านของอินเตอร์มิลานไปอีกครับสามประตูต่อสองครับผลงานครับในทางด้านของอินเตอร์ครับเพิ่งจะแพ้ให้กับในทางด้านของไบเออร์เรเวอร์คูเซ่นมาหนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อวันที่สิบเอ็ดนะฮะเดือนสิบสองปีสองพันยี่สิบสี่ครับและก็สำหรับผลงานในทางด้านของอุดิครับเพิ่งจะพ่ายให้กับในทางด้านของนาโปลีมาครับคู่นี้ครับให้ยึดใจไปที่อุดิครับผมว่ายังไงก็ยันไหวครับและก็ไปเพดานบนเต็มเวลาครับคิดว่าน่าจะเต็มกระบุงได้สำหรับวันนี้ครับโดยส่วนตัวผมผมมองว่าในทางด้านของอินเตอร์ไม่ใช่ไม่ดีนะฮะแต่ผมว่าอินเตอร์วันนี้เนี่ยโดนอุดิเดิน press อาจจะเล่นไม่ออกหรืออาจจะโดนในทางด้านของอุดิได้ก็ให้เชียร์ไปที่อุดิครับไปเชียร์แมนยูไปเชียร์อุดิเนเซ่ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้ด้วยละกันส่วนพี่ๆท่านใดอยากจะเข้าไปอยู่ในโกดังฟุตบอลกับผมครับต้องบอกว่า @zt เก้าห้า ครับหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ไปครับ เรามาเจอกันในโกดังรับชุดโครงการเพิ่มเติมรวมไปถึงตัว signature ตัวอื่นๆครับสำหรับเสื้อกีฬาเรามีแจกอยู่แล้วครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ